สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru'na นะคะ คุณครูอุณากรมหาเรือนลาภค่ะ ครูสอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เรื่องที่ครูจะสอนในวันนี้คือเรื่องไตรยางค์ค่ะ จะตรงกับมาตรฐานท 4.1 ป 2/1 บอกและเขียนพยัญชนะสระวรรณยุกต์และเลขไทยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลยนะคะว่าไตรยางค์มันคืออะไร ไตรยางค์คือการแบ่งพยัญชนะทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งเราจะเรียกว่าอักษร 3 หมู่นั่นเองค่ะเด็กๆ อักษร 3 หมู่เราแบ่งเพื่ออะไร อักษร 3 หมู่เราแบ่งเพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำนะคะ เพราะว่าอักษร 3 หมู่แต่ละหมู่จะมีการผันคำที่มันแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ อักษร 3 หมู่แบ่งออกเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่าในอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัว ในอักษรสูงนี้มีทั้งหมด 11 ตัว ซึ่งใน 11 ตัวนี้จะประกอบไปด้วยพยัญชนะคือขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอถุง ฐอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ และหอหีบค่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูหลักในการจำอักษรสูงกันนะคะ หลักในการจำคือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อีกหนึ่งครั้งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีพยัญชนะคือตัวผอผึ้ง ฝากพยัญชนะคือตัวฝอฝา ถุงพยัญชนะคือตัวถอถุงกับทอฐาน ข้าวพยัญชนะคือตัวขอไข่กับขอขวด สารพยัญชนะคือตัวสอเสือ สอฤๅษีและสอศาลา ให้พยัญชนะคือตัวหอหีบ ฉันพยัญชนะคือตัวฉอชิง อีกหนึ่งครั้งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ต่อไปเรามาดูอักษรกลางกันนะคะ อักษรกลางจะมีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว ซึ่งประกอบไปด้วยกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ตอเต่า ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่างค่ะ เรามาดูกันค่ะ หลักในการจำอักษรกลางนะคะ คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไก่พยัญชนะคือตัวกอไก่ ใช่ไหมคะจิกพยัญชนะคือตัวจอจานเด็กพยัญชนะคือตัวดอเด็กและมีตัวดอชฎาด้วยนะคะเพราะว่าออกเสียงดอเหมือนกัน ตายพยัญชนะคือตัวตอเต่าและมีตัวตอประตักด้วยเพราะว่าออกเสียงตอเหมือนกันนะคะ บนพยัญชนะคือตัวบอใบไม้ปากพยัญชนะคือตัวปอปลา โอ่งพยัญชนะคือตัวออ่างนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งค่ะเด็กๆเรามาดูกันในอักษรต่ำนะคะในอักษรต่ำจะประกอบไปด้วยพยัญชนะ24ตัวซึ่งได้แก่คอควายคอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ชอเชอทอมณโฑทอผู้เฒ่าทอทหารทอธงฟอฟันพอสำเภายอยักษ์พอพานฮอนกฮูกยอหญิงลอลิงนอเนน นอหนูมอม้ารอเรือลอจุฬางองูวอแหวน สำหรับในอักษรต่ำยังสามารถแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวกับอักษรต่ำคู่นะคะ อักษรต่ำเดี่ยวจะประกอบไปด้วยพยัญชนะ10ตัวได้แก่งองูยอหญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬาส่วนอักษรต่ำคู่จะประกอบไปด้วยพยัญชนะ14ตัวได้แก่คอควายคอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ชอเชอทอมณโฑทอผู้เฒ่าทอทหารทอธงพอพานฟอฟันพอสำเภาฮอนกฮูกค่ะ มาดูหลักในการจำอักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะเด็กๆหลักคืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอีกหนึ่งครั้งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูพยัญชนะคือตัวอะไรคะนักเรียนงองูใช่ไหมคะใหญ่พยัญชนะคือตัวหอหีบนอนพยัญชนะคือตัวนอหนูใช่ไหมคะอยู่พยัญชนะคือตัวยอยักษ์นะคะณพยัญชนะคือตัวนอเนนริมพยัญชนะคือตัวรอเรือวัดพยัญชนะคือตัววอแหวน โมพยัญชนะคือตัวมอม้าลีพยัญชนะคือตัวลอจุฬานะคะและคำว่าโลกนะคะพยัญชนะคือตัวลอลิงอีกหนึ่งครั้งนะคะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ค่ะเด็กๆมาดูหลักในการจำอักษรต่ำคู่กันบ้างนะคะ หลักคือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อพ่อพยัญชนะคือตัวพอพานแล้วก็มีตัวพอสำเภาด้วยออกเสียงพอเหมือนกันนะคะค้าพยัญชนะคือตัวคอควายแล้วก็มีคอคนกับคอระฆังด้วยนะคะเพราะว่าออกเสียงคอเหมือนกันนะคะ ฟันพยัญชนะคือตัวฟอฟันนะคะทองพยัญชนะคือตัวทอทหารนะคะแล้วก็มีทอทงทอมณโฑทอผู้เฒ่าด้วยเพราะว่าออกเสียงทอเหมือนกันนะคะ ซื้อพยัญชนะคือตัวซอโซ่ช้างพยัญชนะคือตัวชอช้างแล้วก็มีตัวชอเชอด้วยเพราะว่าออกเสียงชอเหมือนกันนะคะ ห่อพยัญชนะคือตัวฮอนคูกอีกหนึ่งครั้งนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เราได้เรียนเรื่องไตรยางศ์กันไปแล้วนะคะไตรยางศ์คืออะไร ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะทั้ง44ตัวออกเป็น3ส่วนใช่ไหมคะเด็กๆ44ตัวออกเป็น3ส่วนเราเรียกว่าอักษร3หมู่ในอักษร3หมู่นั้นเราจะแบ่งเป็นอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำใช่ไหมคะ ในอักษรสูงจะมีพยัญชนะ11ตัวกลางจะมี9ตัวและต่ำจะมี24ตัวแต่ในต่ำนี้จะแยกออกเป็นต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ถ้าเป็นต่ำเดี่ยวจะมีพยัญชนะ10ตัวถ้าเป็นต่ำคู่จะมีพยัญชนะ14ตัวใช่ไหมคะแล้วคุณครูก็ให้หลักในการจำไปแล้วทีนี้เรามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆมาดูกิจกรรมในข้อแรกกันเลยนะคะว่าอักษรกลางเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ1 9ตัว2 10ตัวตอบอะไรคะเด็กๆ9ตัวใช่ไหมคะเก่งมากค่ะต่อไปอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ1 11ตัว2 24ตัวตอบอะไรคะอักษรสูง11ตัวใช่ไหมคะ ข้อต่อไปค่ะอักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ตัวคะอักษรต่ำ1 24ตัว2 25ตัวตอบอะไรคะเด็กๆข้อนี้ง่ายเลย24ตัวใช่ไหมคะเก่งมากค่ะค่ะจากภาพอยู่ในอักษรใดภาพอะไรคะเด็กๆภาพไก่ใช่ไหมคะกอไก่กอไก่อยู่ในอักษรอะไรคะ1อักษรกลาง2อักษรต่ำตอบอะไรคะ อักษรกลางใช่ไหมคะเก่งมากค่ะจากภาพอยู่ในอักษรหมู่ใดภาพอะไรคะเด็กๆภาพช้างใช่ไหมคะช้างคือชอช้างใช่ไหมคะช้างเนี่ยจะอยู่ในอักษรหมู่ใด 1อักษรกลาง 2อักษรต่ำ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยอักษรอะไรคะอักษรต่ำนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะค่ะข้อสุดท้ายถามว่าจากภาพอยู่ในอักษรหมู่ใดภาพอะไรคะ ภาพเสือสอเสือสอเสืออยู่ในอักษรหมู่ใดคะ1อักษรกลาง2อักษรสูง ช่วยกันคิดค่ะเด็กๆอักษรสูงใช่ไหมคะค่ะเก่งมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราได้เรียนวิชาภาษาไทยเรื่องไตรยางค์ไปแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณ Kru'na ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คลองตาไทยดูเด่นเป็นสง่า ด้วยศรัทธาวิชาการงานสร้างสรรค์ หลวงพ่อบัวขาวงดงามผ่องอำพัน ปกป้องกันปวงชนให้พ้นภัย